สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดังหวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล แม่จำเนียรงวดวันที่ 16 สิงหาคม 10 เลขขายดีงวดวันที่ 16 สิงหาคม 12 97 92 95 15 11 50 72 53 65 แม่จำเนียรเทียบชนกับแม่ทำเนียรโอเคลอตเตอรี่ มีชุดตัวเลขที่ชนกันทั้ง3เจ้าอยู่5ชุด 12 97 97 ของแม่ทำเนียรกับโอเคลอตเตอรี่เป็น 79 92 95 95 ของแม่ทำเนียรเป็น 59 72 ชนกัน2เจ้า 11 แม่จำเนียรชนกับแม่ทำเนียร และชุดตัวเลขของแม่จำเนียรที่ไม่ชนกับเจ้าใดเลย 15 50 53 65 ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ